สวัสดีครับ วันนี้เรากลับมาพบกับ Cow Channel อีกครั้งนะครับ วันนี้ อี พี สาม ครับผม วันนี้เรา มีเรื่องมาเล่าเกี่ยวกับเรื่องของการ ผสมวัวนะครับ ในฟาร์มของสมาชิกทุกคนนะครับ ก็เป็นที่ทราบกันดีว่าเวลาแม่วัวเขา เขาคลอดลูกใช่ไหมฮะ ก็จะเริ่มของการกลับสัดอีกทีเนี่ย ก็เฉลี่ยนะครับ ประมาณ ยี่สิบเอ็ด วันหลังจากคลอดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมหนึ่งนะครับ ที่ทางทีมได้พัฒนาขึ้นมา แล้วก็เอามาแชร์ให้ฟังนะครับ ว่าตัวโปรแกรมนี้มันสามารถช่วยหรือเป็นไกด์ยังไงให้ให้เราในฟาร์มได้บ้างนะครับ ก็จะเห็นว่าอย่างตัวอย่างนะครับ มีฟาร์มหนึ่งเขาผสมวัว สมมุติว่า วัวชื่อฟ้าใสกันแล้วครับ เขาผสมวันที่ สิบสาม เดือนสองนะครับ ก็จะพบว่าเราก็บันทึกเข้าไปปุ๊บจากนั้นมันก็จะขึ้นเป็นวันให้ว่ามันจะกลับสัดอีกทีวันที่เท่าไหร่นะฮะ แล้วก็จะเป็นสีเหลืองๆครับ ก็จะเป็น วันที่เขาจะครบกำหนดกลับสัดอีกทีหนึ่งก็คือวันที่ ห้า เดือนสาม มีนานะครับ จากนั้นปุ๊บมันก็จะขึ้นให้เลยว่าถ้าสมมติว่าผสมติดครั้งเนี้ยมันจะไปคลอดในช่วงวันที่เท่าไหร่แล้วก็ฤดูไหนนี่มันจะบอกงี้นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือน สิบเอ็ด นะครับ มันก็ตก เข้าสู่ฤดูหนาวครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวโปรแกรมคร่าวๆนะครับ สำหรับแค่หนึ่งตัว ทีนี้ถ้าเกิดมันมีหลายตัวมันก็จะบอกได้เป็นรูปเลยครับว่า เรากรอกวันที่สมมติว่า กรอกตัวนี้วันผสมวันนี้นะครับ เราก็จะขึ้นให้เลย แล้วเราเอาไปใช้ในการ วางแผนนะครับ ในการ จัดหาหรือทำเรื่องของคำนวณอาหาร คำนวณปริมาณน้ำนม ในรอบปีว่าส่วนใหญ่แล้วเราผสมติดในช่วงไหน คลอดในช่วงไหน ซึ่งมันก็จะมีประโยชน์มากสำหรับฟาร์มสมาชิกที่เขามีวัวเยอะๆ หรือแม้กระทั่งมีวัวแค่ตัวสองตัวนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้ นะครับ ก็จะเห็นว่าถ้าสมมุติว่า เรื่องของการผสมติดเนี่ย มันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญเป็นอย่างมากนะครับ ในฟาร์ม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นเราต้องทราบให้แน่ชัดว่าในฟาร์มของเราเนี่ยวัวแต่ละตัวเนี่ย เขาผสมเมื่อไหร่ แล้วจะกลับสัดอีกทีเมื่อไหร่ เพราะเราต้องเอามาวางแผนนะครับ งั้นก็จะฝากสมาชิกทุกๆคนหรือว่าคนที่เลี้ยงวัวนะครับ เผื่อจะเป็นประโยชน์นะครับสำหรับการแชร์เกี่ยวกับเรื่องของวงรอบของการผสม จริงๆหลายฟาร์มเนี่ยเขาอาจจะมี เขาเรียกอะไรปฏิทินนะครับ เท่าเท่าที่สังเกตดูว่าก็จะมีปฏิทินในการ ระบุว่าวันผสมวันนี้ จะกลับสัดวันไหนอะไรเงี้ยครับ แต่มันจะดีกว่านะครับ ถ้าเกิดว่าเราทำให้มันเห็นเป็นภาพเลยว่า แล้วทีนี้เราก็ดูในมือถือได้ด้วยอ่านี่นี่ข้อข้อสำคัญนะครับ ก็คือไปทุกที่ทุกเวลาเราก็สามารถเช็คดูได้ว่าตัวเนี้ย มันจะกลับสัดอีกทีเมื่อไหร่นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดมันผสมติดปุ๊บ มันจะคลอดในช่วงเดือนไหนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าถ้าเกิดเรารู้ เป็นไกด์คร่าวๆว่า ในฟาร์มของเราเนี่ย มีวัวที่จะคลอดในเดือนไหน มันก็จะถูกนำเอาไป วางแผนในเรื่องของการจัดการอาหารนะครับ แล้วก็เรื่องของการเตรียมความพร้อม เป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องของการดูแลรักษาแม่วัวที่ที่จะคลอดนะครับ ในท้องต่อไปด้วยนะครับ คือจากประสบการณ์เท่าเท่าที่เข้าฟาร์มมาแล้วก็พูดคุยกับสมาชิกนะครับ สมาชิกก็จะ จำวันที่ผสมไม่ได้นะครับ แล้วก็ต้องมานั่งเปิดย้อนกลับ ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันว่าเรา ตอนนี้ครับเราเข้าสู่ยุคเรื่องของเทคโนโลยีนะครับ ไปแล้วแล้วก็เรื่องของการใช้สมาร์ทโฟนหรือใช้อะไรต่างๆนะครับ มันก็มีความสำคัญมาก ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราผสมวัวเสร็จปุ๊บเราบันทึกนะมันก็จะขึ้นเป็นแผนเป็นเขาเรียกอะไร mapping mapping เลยนะครับ ก็คือมันจะขึ้นเป็นแผนที่ให้ว่าวัวฟาร์มเราส่วนใหญ่แล้ว ผสมในช่วงไหน แล้วจะมีกลับสัดในช่วงไหน แล้วก็จะคลอดในช่วงไหนถ้าผสมติดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการแบบแชร์นะครับว่าทางของเราก็ได้พัฒนาเรื่องของระบบ การประเมินนะครับ กำหนดคลอดนะครับ การกลับสัดนะครับ ให้กับทางฟาร์มนะครับ ก็สำหรับ อี พี นี้ก็จะเป็นในเรื่องของรูปแบบการ วางแผนในเรื่องของการผสม แล้วก็การดูแลเรื่องของวัวคลอดนะครับ ถ้าเกิดผสมติด สำหรับ อี พี หน้านะครับ เราก็จะมีเรื่องของการแชร์เล็กๆน้อยๆครับ เกี่ยวกับเรื่องของการให้ผลผลิตน้ำนม วัวในในแต่ละตัวว่าเขาให้นมในช่วงไหนครับ ช่วงต้น ช่วงกลาง ช่วงปลาย แล้วเขาที่เขาคุยกันชอบคุยกันว่านมเฉลี่ยของฉันสูงประมาณ สามสิบ โลต่อตัวต่อวันจริงหรือเปล่า อันนั้นเป็นต้นนะฮะ เราก็จะมาคุยในเรื่องของรูปแบบการให้ผลผลิตน้ำนมในในครั้งถัดไปนะครับ โอเคครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ